ข้อดีข้อหนึ่งที่เฮ็ดให้ทะเบียนสมรสนี่มันสามารถเป็นการการันตีได้ในสังคมวงกว้างเคยเบิ่งหนังบ่สามีตีตรา
ค่ะ
เมียหลวงเมียน้อย
อืม
ทางศัพท์กฎหมายนี่บ่มีเด้ครับ
ค่ะ
บ่มีคำว่าเมียหลวงบ่มีคำว่าเมียน้อยเด้ จะเป็นภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมายเท่านั้น
ก็คือมีผู้เดียว
มีผู้เดียว
ค่ะ
ของกฎหมายไทยบ่มีการจดทะเบียนสมสมรสซ้อน
จะไปจดกับอีกกับผู้หนึ่งก็ต้องหย่ากับทะเบียนนี่ให้หายให้ให้ขาดกันก่อน ไปล้างทะเบียนกันก่อน
ครับผมต้องไปหย่าหรือจดทะเบียนหย่ากันแล้วถ้าอยากได้อยากได้ผู้ใหม่เนาะ
ค่ะ เอออยากได้ผู้ใหม่
อ่าเห็นว่าผู้งามกว่าดีกว่าหรือหยังก็ตามแต่หรือชีวิตบ่สามารถที่จะ
อืม
คล้องคู่กันไปได้ต้องอ่าถึงเวลาแต่บ่แม่นไปทำลายกัน
ค่ะ
นะครับผู้ใดที่จะไปจดทะเบียนใหม่หากมีการหย่าร้างกันแล้วต้องครับอ่าต้องรอเด้พี่กุ้ง
ค่ะ
ต้องรอสามร้อยสิบวันครับนับตั้งแต่วันที่
คือต้องโดนค่ะ
หย่าเขาย่านครับกฎหมายนี่ย่านว่าเจ้าเนี่ย มีตัวน้อยมานำ
ก็มีลูกติด
มีลูกติดบ่แม่นลูกติดที่คลอดออกมาแล้วนี่ลูกติดในท้องติ
ลูกติดในท้อง
มันก็สิมาสัมพันธ์กันว่า เวลาเขาแต่งงานเสร็จปั๊บเนี่ย
ค่ะ
นะครับหย่ากันแล้วสมมุติเนาะแต่งงานกันมาประมาณสามปี
อืม
ต่อมามื้อนี้หย่า
ค่ะ อืม
อีกอาทิตย์นึงไปสมรสกับอีกผู้นึงแต่ว่าลูกเนี่ยลูกที่เกิดขึ้นนี่
ค่ะ
ตกลงเป็นลูกไผ
อืม เพราะว่ามันก็อยู่ในช่วงคือก็บ่ฮู้ว่ามันกำลัง
ช่วงคาบเกี่ยวครับผมต่อขาต่อแขนบ่
ท้องบ่
<laughs> หรือยังไงฉะนั้นแล้วกฎหมายกันเลยครับผมคุ้มครองครับกฎหมายก็เลยคุ้มครองในในเรื่องของส่วนนี้เรื่องของการว่า
ค่ะ
ชายหรือหญิงเนี่ยหย่าขาดกันแล้วต้องรอให้อย่างน้อย
ค่ะ
สามร้อยสิบวันเว้นแต่ครับ สมรสกับผู้เก่า
อืม
อันนี้บ่ต้องถ่าหรือคลอดบุตรออกมาแล้ว
ค่ะ
สมรสได้ครับหรือมีคำสั่งศาล แล้วก็เพิ่มเติมอย่างหนึ่งครับเอาใบรับรองแพทย์ มายืนยันว่าเฮาบ่ได้ตั้งครรภ์
ค่ะ
อ่าชัดเจนว่าบ่ได้ตั้งครรภ์จึงมีการสมรส
อืม